ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ขอโทษที่ดูแลเธอไม่ไหว ขอโทษที่ในวันนี้รักษาคำสัญ
เรามาจากวงที่มันมันมันแตกแยกอะครับเราก็เปรียบเสมือนจัดตัวเองว่าเออเราเรา
เออ
lost นะเราพ่ายแพ้เราหลงทางแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็คือ เอ่อการ lost เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ข้อเสียเสมอไปอะครับ
ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดี ไม่มีฉันแล้วเหมือนวันก่อน ไม่มีคนที่คอยซับน้ำ
แม้เนื้อหาจะพูดถึงรักที่ผ่านพ้นไปด้วยความผิดหวัง หากจังหวะที่ไม่เร่งรีบและ sound ดนตรีซึ่งเต็มไปด้วยเสียง crack จากแอมหลอดและเครื่องเสียงยุคเก่า ก็เพียงพอจะทำให้ Unfall กลายเป็นบทเพลงที่มีบรรยากาศเฉพาะตัว นี่คือสิ่งที่สมาชิกของ Lostboys เชื่อว่าเป็นเสน่ห์ของ sound ดนตรีแบบ Lo-fi ที่ต่อให้เนื้อหาจะเศร้าแค่ไหน เสียงดนตรีก็น่าจะช่วยปลอบโยนผู้ฟังได้
ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดี ไม่มีฉันแล้วเหมือนวันก่อน ไม่มีคนที่คอยซับน้ำตา
Lostboys เกิดขึ้นหลังการสิ้นสุดของวงร็อกอย่าง Helmet Head และ Morning Soon ที่สมาชิกคือณัฐพงษ์เลิศศรีนวล ธนรัตน์บุญเลี้ยง และสดายุสุวรรณจุนี กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อทำงานที่ยังรักต่อไป การเริ่มต้นจากความผิดหวังมีส่วนไม่น้อยให้พวกเขาหันไปหาแนวเพลงซึ่งไม่เพียงปลอบใจคนฟัง หากยังปลอบโยนนักดนตรีเช่นพวกเขาไปด้วย
ไม่มีสิทธิ์ ก็ไม่ต้องโทษว่าใครผิด ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้
ช่วงนั้นเราก็พอเรามาฟอร์มกันใหม่เนี่ยเราก็พยายามหา หาจุดกึ่งกลางของเราใหม่ว่าเออเราจะมี ทำยังไงให้มัน ให้มันยังสามารถที่จะเอ่อเป็นสิ่งที่ตลาดเขาคุ้นชินอยู่ด้วยในตอนนั้นนะฮะก็เลย
อืม
ก็เลยก็เลยลองมามองทางทางเพลง lo-fi ดูเพราะว่าช่วงนั้นรู้ผมก็ไปเจอใน
ใช่
YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับที่ตอนคืนผมจะชอบนอนแล้วฟังเพลง lo-fi ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ รัฐจะชอบฟัง
คือเพลง
lo-fi อยู่แล้ว
อ่า
เพลงเมืองนอกตอนนั้นก็เริ่มมานิดๆนะเราก็เริ่มเริ่มไปฟังดูด้วย
ใช่ ใช่ก็คือเวลาทำงานก็จะเปิดเพลง
อืม
lo-fi อยู่เรื่อยๆผมก็เอ้ยคิดว่าเออถ้าเราเอาตรงเนี้ยมาผสมกับความป๊อปหรือว่าความ
ใช่ มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ด้วย
ความเป็นวงของเราเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆขึ้นมาในวงการเพลง
ใช่ กับเสน่ห์หลักของมันที่ความเป็นแบบความมีความเป็นแบบน้อยที่มัน
อืม
อืม
เอามาประกอบกับตัวเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าเพราะเพราะตอนนั้นที่เราฟังฟัง lo-fi เรารู้สึกว่าไอ้ตรงจุดที่มันเป็นข้อเสียของของที่เขาว่าความเป็น
ครับ
lo-fi อ่ะมันทำให้รู้สึกฟังแล้วมันสบายพวกเสียงน้อยต่างๆอ่ะเสียงความไม่สมบูรณ์ของ
อืม
ของของไฟล์เสียงหรือเสียงของมันคล้ายๆแบบการที่มันเป็นเสียงแผ่นเสียงอะเนาะที่
ครับ อืม
อ่าอ่า
จะมีมันจะ
ใช่
ใช่
มีเสียงน้อยของเขาเฉพาะตัวที่มันเป็นเสน่ห์ดึงตรงนั้นมาใช้แล้วมันรู้สึกว่าโอเค
ambience ตรงนั้น
อืม
มันได้เรื่องบรรยากาศอะครับส่วนใหญ่ที่พวกเราเอามา
ครับ คือการมีที่ติหรือว่าการการพ่ายแพ้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้แย่เสมอไปครับผมโอเคเราไม่สามารถที่จะ
อืม
เปรียบเทียบกับคนอื่นได้ในฐานของพีระมิดเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันอาจจะมีเยอะกว่าคนที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าเราก็แค่ยอมรับมันแล้วก็เรียนรู้จากจากสิ่งที่ผิดพลาดมาวันหนึ่งผมก็เชื่อว่าคุณก็สามารถชนะได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับคนที่แพ้ก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้เสมอไป
ใช่
แต่ว่าคนที่ล้มเลิกมากกว่าคนที่หยุดพยายามคนที่หยุดที่จะ หยุดที่จะไปต่อมากกว่านั่นแหละคือคือเป็นการเป็นการที่คุณแบบ ยอมรับการไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
มาลองให้ฉันรักเธอหมดใจ มาลองให้แค่และมีเยื่อใยแต่เธอไม่เหลือเขาเขาคนเก่า คนไม่ฉันก็
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดูจะเป็นอุปสรรคของ Lostboys กลับไม่ใช่แนวดนตรีที่แปลกใหม่หรือช่องทางการเผยแพร่ผลงาน หากกลายเป็นภาวะสุญญากาศของวงการเพลงในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่มีทั้งงานแสดงและช่องทางสร้างรายได้ทำให้พวกเขาต้องพักการเผยแพร่ผลงานและปรับตัวให้ทันกระแสความผันผวนของวงการดนตรีที่เกิดขึ้นในเวลาเพียงสองปีที่ผ่านมา
ปีมันเปลี่ยนไปเร็วๆมากเร็วมากๆครับเดี๋ยวนี้
ถือว่าเร็วกว่าเดิม
เร็วใช่
เยอะเลย
ด้วยด้วยเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาเร็วด้วยแล้วก็วงการมันก็เลยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเร็วกว่าสมัยก่อนเหมือนแบบ อันนี้สามารถพูดได้เลยก็คือแบบจากยุคที่เราโตมาเนี่ยเพลงมันจะมีอายุประมาณสี่เดือนในการทำงาน
อืมอืม
แต่ว่าอย่างในยุคนี้ครับ วันสองวันบางทีก็ไปแล้ว
อืม
ก็มี
ใช่
บางทีเพลงบางเพลงเต็มที่ก็หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ย
ถ้าอ่าถ้าคนไม่ได้ฟังก็จะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่ได้ฟังก็บางทีวันเดียวด้วยซ้ำพรุ่ง
แป๊บเดียว
ใช่
นี้ก็เกิดเพลงใหม่ๆขึ้นมาแล้ว
มันแป๊บเดียวมันก็จะมีเพลงใหม่มา
ใช่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น
เร็วมาก
fact เลยที่ที่มันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะจากแต่ก่อน
อืมมันเป็นคอนเทนต์แล้วอ่ะ
แต่ก่อนสัปดาห์หนึ่งอ่ะสมมติเพลงออกหนึ่งร้อยเพลงเพลงไทยสมมติ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือสัปดาห์หนึ่งก็เป็นพันๆหมื่นหมื่นเพลงอะไรเงี้ย
สังเกตได้จากวิทยุก็ได้แต่ก่อนเรา
ใช่
ใช่ในสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยฮะเราก็จะเห็นเลยว่า
ฟังวิทยุ ใช่
ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องก็ต้องปรับตัวฮะก็ต้องก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ
ใช่ครับ
ครับผม
Oh baby เธอพิมพ์มาหาทุกวันเหมือนให้ความหวังหลอกให้ตัวฉันงมงายแล้วเธอก็หายไปหายไปโดนพิมพ์ทิ้งไว้ไม่ reply คุยแล้วเธอก็หายใจร้ายจังเลย
สามสมาชิกเผยว่าพวกเขาวางแผนจะปล่อยผลงานอัลบั้มชุดแรกภายในปีนี้ รวมถึงจะออกไปเล่นคอนเสิร์ตให้ได้มากที่สุดเพื่อทดแทนโอกาสของวงที่เสียไป และจะกลับไปพัฒนางานของ Lostboys ให้มีความเป็นวงดนตรีเล่นสดมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในความสุขจากการเล่นดนตรีของพวกเขา
เธอจะคิดนานโทรไปทีก็ miss call เธอบอกมือถือลืมวางเอาไว้ Why I'll miss you through the night but it's alright girl ฉันแค่อยากรู้เธอทำอะไรเธอเป็นยังไงในตอนที่เรานั้นไม่เจอ ไม่ต้องกังวลไม่ได้วุ่นวายแค่เธอว่า baby เธอพิมพ์มาหาทุกวันเหมือนให้ความหวังหลอกให้ตัวฉันงมงายแล้วเธอก็หาย